ตำหุ่งกับเผ็ดๆ มาสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนคือเก่าพบกับผมต๊อดสักตักซอดครับพี่น้องวันนี้ มาตำหุ่งพี่น้องมา ตำหุ่งครับพี่น้องโอ้ เป็นตาแซ่บครับตำหุ่งปรุงมาแล้วล่ะพี่น้อง แซ่บเลยเฮ้ย เอา ตำบักหุ่ง เอา แรงเครื่องกัน พอแซ่บตำหุ่งเอาข้าวเหนียวมาน้ำจิ้มตูน มา พี่น้องมาสีไก่ น่องไก่โอ้โหเมื่อกี้ไก่อบโอ่งผมเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ย คน เฮ็ดเอง นี่ ตูนเอาบ่จานไม่ลูกนี่หั่นนะ จานกับ ตำหุ่งมา
มาไว้ไหน
สุดยอด ข้าวเหนียว ร้อน ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย ปลามาคือ
วางก็ได้เอาแล้วแต่ โอ้คักอีหลีพี่น้องเลย ไก่อบโอ่งตัวน้อยตัวมันใหญ่ตัวละโลพี่น้อง กินกับเซบี้เซบี้อร่อยไหม
ครับ
มา ส้มตำหน่อยไหมล่ะ ตำหุ่งนี่ของแซ่บเก่าพี่น้องกินยังไงแซ่บยังไงตำหุ่ง ตำมันบ้านเท่านี้ล่ะ ขอบคุณมันแช่เย็นไป <coughs> ด้วยนะ ไก่อบโอ่ง มึงเนี่ยคนละ สุดยอดที่กัน เห็ดสองตัวพี่น้องเอ้ย เด็กหน่อยมันกินหลายเสียบีกินหลายดิเสียบี ข้าวนี่ต้อง1-3เทื่อผมจัง อ่อน หนึ่งสามเถื่อเถื่อที่สามจังอ่อน อุ่น ไก่กับฮ้อนๆ ตำหุ่งกับเผ็ดๆ เอาเรื่อง ใส่โอ่งอบมันอบง่ายเลย ใส่ตะขอที่ไม่ได้โอ่งเลย พริกเธอเดียว ยังไงเซฟบี้ ถอยหลังมาหน่อย เอาไก่ให้เซฟบี้กันพี่น้องเอ้ย ช้ำครับ อบโอ่งช้ำแห้งพี่น้อง เอา สุดยอดแล้วเนี่ย กินแบบไม่รู้ยังหน่อย ครับ แซ่บน้ำตำบักหุ่ง ไก่ก็แซ่บ หนังไก่ แซ่บไหม แซ่บไหมเชฟบี้ สุดยอดคือกัน ยุบตำหูคำยังไง เอาข้าวเหนียวให้แม่หน่อยดิตูน
เอา ไม่กิน
เราชอบพ่อ
หนูไม่กินข้าวเจ้า
โอ้
กินมั้ยเหรอ
ตำหูสุดยอด
อืม ขอหน่อย
เอาไปเลย
ขอหน่อย ไม่เอา
เอาเลย นี่จะสมุนไพร คักอยู่ พอดีกินพี่น้อง หนึ่งกับจีเสียบอยู่ มึงส่งไก่อันเนี้ย ไก่มักสมุนไพรเขาเนี่ย หนึ่งกับจีเสียบอยู่ครับ
โอ้ย
สุดยอด
พ่อ เอาไม่ถูกเลย
เนื้อมันน่องมันอร่อย มาพี่น้อง
เรื่องไม่กินแล้วเราไม่บอก
ฮะ
เรากินแล้วเราไม่บอกเต็ม
ไก่ไม่เหลือตัวหนึ่ง
อยากกิน อยากกินอีกอย่างมันน่าอร่อย
คักพี่น้องคักแซ่บ ตำหุงปิ้งไก่นี่สุดยอดเลยพี่น้องแล้วไปใส่กับตำหุง ใส่กับปิ้งไก่นี่คนอีสานบ้านเฮา
พ่อชอบกินส้มตำที่สุดแล้ว
ใช่ไหม
พ่อชอบ พ่อกินส้มตำพ่อชอบกินส้มตำใช่ไหม แล้วพ่อหนูก็ชอบกินส้มตำเป็น
ใครอ่ะ
เบียร์ พ่อว่าหนูพ่อดียาปะล่ะสู้
เนื้อแน่นๆเอา
เอา
เนี่ยไอ้ตูนชอบเนื้อ ไอ้ตูนชอบเนื้อไอ้ติมชอบหนัง โอ้ยหกหกหก
ออกมันดัก
ครับ
ครับพี่น้อง แซ่บค่ะ
โอ้โห มันแซ่บอย่างนี้วะ ไป เอาล่ะพี่น้อง ไปแล้วครับผมขอบคุณหลายๆได้พี่น้องนะ มือเปื้อน